สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mgหก หนึ่งจุดแปด Turbo เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ไมล์ห้าหมื่นกิโลแท้นะคะ book service ครบเลยค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ประวัติดีใช้เงินออกรถอยู่ สองหมื่น บาทนะคะ คันนี้มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเทอร์โบอีกต่างหากนะคะ เครื่องเทอร์โบขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ ประตู มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ mgหก หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ เครื่องเทอร์โบนะคะ ระบบก็เป็นระบบ Central Lock ด้วยนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ สองหมื่น บาทออกรถได้เลยค่ะ เปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ผ่อนเดือนละไม่เกิน แปดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ไปติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ mgหก หนึ่งจุดแปด เครื่องยนต์เทอร์โบ เกียร์ออโต้ ไมล์ห้าหมื่น ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ